สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dinkum นะคะ คลิปนี้เนี่ยพลอยก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินนะคะ โดยวิธีการที่พลอยจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ยก็คือวิธีการที่พลอยใช้อยู่นั่นเองนะ วิธีการแรกเลยนะคะ ก็คือวิธีการหาเศษวัสดุโลหะ หรือว่าที่เป็นแบบว่าเหมือนกล่องขยะนะคะ บนเกาะใบนี้ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบสายเดินทัวร์นะคะ โดยวิธีการเนี่ยเราก็จะต้องทำการซื้อ license มาเพื่อที่เราจะสามารถไปซื้อเครื่องจับโลหะที่ร้านลุงจรได้นั่นเองนะคะ license ที่เราต้องทำการซื้อเนี่ยก็คืออันนี้เลย Metal Detecting นะคะ เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปหาลุงจร แล้วเราก็ทำการซื้อเครื่อง Metal Detector นะคะ 6,600 บาท อันนี้นี่จากที่พลอยใช้มาพลอยว่าใช้ได้นานอยู่นะคะ แล้วเมื่อเราได้เครื่องแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องนำไปตรวจจับพวก เศษโลหะที่อยู่ใต้พื้นดินนะคะ ถ้าเราเจอพื้นแบบนี้นะคะ นั่นแสดงว่าข้างล่างเนี่ยมีของอยู่นะคะ เราก็สามารถขุดได้เลย ที่การใช้เครื่องนี้เนี่ยนะคะ เราก็แค่คลิกซ้ายเพื่อทำการตรวจสอบนะคะ โลหะใต้พื้นดิน แล้วเราก็ทำการเดินแบบนี้ได้เลย โดยบริเวณที่พลอยเนี่ยชอบจะมาสำรวจนะคะ ก็จะเป็นบริเวณแถวหาดทรายเลยนะคะ บริเวณแบบว่าแถวแบบนี้ แต่ว่าพลอยเนี่ยจะชอบเดินมาบริเวณแถวนี้ด้วย เพราะว่าพลอยจะมาฟาร์มพวกผลไม้ฟาร์มพวกแมลงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่พอเวลาเราเข้าใกล้มันจะเป็นเสียงแบบนี้ แล้วพอเราเจอเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเสียงดังมาก อันนี้เราก็สามารถขุดได้เลยนะคะ อันนี้เราได้เป็นเกียร์ อันนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันคือของแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ขุดเก็บได้เลย ถ้าเป็นบริเวณชายหาดเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เราเจออีกแล้ว อุ๊ย อันนี้เนี่ยของดีนะคะ ของดี ของเยอะในกล่องนี้ เหมือนพอเห็น บริเวณนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็นแบบเป็นเศษๆเป็นชิ้นแบบนี้ ยังไม่เจอเป็นลังเลยแฮะ ยังไม่เจอเป็นถังเลย บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดฟาร์มพวกคริสตัลด้วยนะคะ มีแบบว่าเยอะมาก ข้ามไปฝั่งนู้นก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้ตรงนี้ ไม่ต้องใช้เครื่องเลยเยอะมาก นี่ แล้วก็ขุดขึ้นมาได้เลยนะคะ ต่อๆกัน วิธีการที่พลอยขุดเนี่ยพลอยก็จะแบบถ้าเป็นรังอย่างเงี้ยพลอยก็ขุดมาแล้วก็ถมดินก่อน แล้วก็ค่อยเก็บ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็จะต้อง ขุดแล้วก็เก็บก่อนแล้วค่อยถมดินแต่ถ้าแบบนี้เราถมดินได้เลย จะได้ไม่ต้องแบบสลับอะไรหลายรอบนะคะ เมื่อเราฟาร์มแบบว่า มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาของพวกนี้ไปขายได้แต่ว่าของพวกนี้เนี่ยมันเป็นของที่ เราเอาไปใช้ คราฟ อย่างอื่นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แบบว่าแบ่งปันทรัพยากรแบบว่าอันไหนที่แบบ อาจจะเก็บไว้คราฟด้วยหรือว่า จะขายหมดเลยก็ได้แล้วพอเวลาเราจะใช้คราฟเนี่ยเราค่อยมาหาอีกที แต่ถ้าเป็นพลอยเนี่ยพลอยก็จะมีแบ่งเก็บไว้คราฟไว้อยู่แล้วนะคะถ้ากลางทางเนี่ยเราเจอแมลงอะไรที่เราแบบไม่เคยเห็นนะคะเราก็จับไปด้วยก็ได้นะเพราะว่าเราสามารถเอาอันนี้เนี่ยไปโดเนท ไปบริจาคได้ แล้วเราก็จะได้ตั๋วฟ้ามานะคะเอาไปบริจาคที่พิพิธภัณฑ์อันนี้เราพลอยจะกลับ เพื่อไปขายของ นี่เห็นไม่ได้เลยขอคุณหน่อยเถอะ นี่คือแวะฟาร์มระหว่างกลับนะคะระหว่างกลับเราก็จะเปิดเครื่องแบบนี้ไปด้วยก็ได้นะถ้าแบบว่าใครที่แบบ ตั้งใจมาฟาร์มจริงๆเราก็ฟาร์มได้เรื่อยๆยาวๆนะคะเพราะว่ายิ่งของเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่ง ได้เงินเยอะมากขึ้นแล้วก็มาที่ร้านลุงจรนะคะแล้วก็ มาขายของกับเขาได้เลยนะ สิ่งที่เราจะขายกับเขาเนี่ย ก็คือพวกอันนี้เลย สำหรับตินชีสังกะสีเนี่ยอันนี้เนี่ยส่วนมากจะใช้คราฟเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นพลอยจะขอเก็บไว้ละกันนะ ส่วนโอคีเนี่ยเราจะเอาไปใช้เปิดกล่องที่ชั้นใต้ดินได้แต่ว่า พลอยก็ขายเหมือนกันเพราะเราเดี๋ยวเราไปหาใหม่หรือไม่ก็ลองไปลงไปหาที่ชั้นใต้ดินใหม่ก็ได้นะคะพวกนี้เนี่ยพลอยก็จะทำการขาย นี่เราก็จะได้เงินมา อันนี้พลอยไปฟาร์มแป๊บเดียวเองก็ได้มา 49,000 แล้วนะคะ ส่วน ซีดี อันนี้นะเราอยากขายกับลุงจรนะคะ เราต้องเอาไปขายกับอีก คนหนึ่ง ซึ่งพลอยเนี่ยจำชื่อเขาไม่ได้ แล้วก็เขาไม่ค่อยมาที่หมู่บ้านของพลอยเท่าไหร่เลย เขาเนี่ยจะเป็น NPC ที่ craft พวก มอเตอร์ไซค์ครับพวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ร้านเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบวิทยาศาสตร์หน่อย อันนั้นเนี่ยเราสามารถเอาดิสนะคะไปแผ่นดิสเก่าเนี่ย เราสามารถเอาแผ่นดิสนะคะไปขายที่เขาได้ก็จะได้ราคาดีมากเลยนะ ส่วนถ้าใครที่ชอบการตกปลานะคะ ในเกมนี้ก็สามารถที่จะตกปลาแล้วก็เอาไปขายได้นะคะ โดยปลาเนี่ยที่หายากก็จะขายได้แพงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการหาเงินที่พลอยแบบว่าใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะคะ แล้วก็วิธีการหาตั๋วฟ้าตรงนี้นะคะ ที่เราจะเอาไว้ใช้ในการ ซื้อ license เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเราต้องไม่ลืมที่จะทำ quest ประจำวันตรงนี้นะคะ แล้วก็ quest ต่างๆนะคะ คือถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ตัวสีฟ้ามา กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถการไปหาปลาแล้วก็จับแมลงนะคะ เอามา donate ได้ที่พิพิธภัณฑ์เลย ซึ่งพลอยเนี่ย จะเป็นพวกแมลงหรืออะไรอย่างนี้ แต่อันนี้นะพลอยเคยdonate ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ ก็จะได้1ตัวเนี่ยต่อ100ตัวนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาตั๋วฟ้า ส่วนวิธีหนึ่งนะคะ ก็เป็นวิธีสำหรับผู้ที่สร้างหมู่บ้านนี้จนสามารถสร้างธนาคารได้แล้วนะคะ วิธีนี้อาจจะไม่ได้เงินมากเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเงินไปฝากธนาคารได้นะคะ อันนี้เนี่ยพลอยลองแบบว่าฝากไป 1,000 นะคะ ตอนนี้ได้มา 1,011 บาท เราสามารถเพิ่มไปอีก พลอยจะลองฝากแบบว่า 200,000 อุ้ย 200,000 นะคะ เราก็สามารถมาฝากถอนอะไรได้ แล้วก็เราสามารถนะคะ เอาเงินมาแลกกับตั๋วฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่ 500 เนี่ยเท่ากับ 1 ตัว ซึ่งพลอยเนี่ยจะลองแลก 1,000 นะคะ ก็ confirm เป็นการแบบว่า trade แลกเปลี่ยน <laughs> ก็ได้มาแล้ว แต่ว่า นั่นแหละค่ะ มันก็จะยังได้น้อยอยู่ดีนะคะ ถ้าแบบว่าเราใช้วิธีการ donate ที่พิพิธภัณฑ์กับวิธีการทำ quest ประจำวันทำ quest เนี่ย เราก็จะได้เยอะอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบ ถ้าหากว่าพลอยอธิบายงงๆ ไม่เข้าใจยังไงเนี่ยพลอยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการหาเงินเนี่ยมันอาจจะมีเยอะมากมายมากกว่านี้ก็ได้ แต่พลอยเนี่ยได้แนะนำแนวทางวิธีการที่พลอยใช้หาในชีวิตประจำวันของพลอยนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้ว แล้วก็พลอยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชม บ๊ายบาย